ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง1ตุลาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยครับผม เราไปชมกันเลยใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทาง10หน่วยล่าง แบ่งปันจาก ฝั่งซ้ายไปขวา3ตัวนะท่าน705 705นะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง10หน่วยล่าง แนวทางที่แล้วก็ผ่านครบ37นะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน705แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใบนี้ก็ ชุดเต็ม2ตัวครับนะ แบ่งปัน6 7 7 7 1 5 6 4และก็4 4 2 6 5 7 8 4 2ครับท่าน แบ่งปัน7ชุดนะท่านผู้ชม7ชุดนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูลนะ ต่อไปครับ ผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางชุด3ตัวครับผม แนวทางที่แล้วและก็แนวทางใหม่นี้ครับแนวทางที่แล้วก็ผ่านตรอง662และก็663สรุปแล้วผ่าน662ชุดเดียวนะ เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปัน2 2 3 2 2 4นะท่าน แบ่งปัน2 2 3แล้วก็2 2 4ครับแบ่งปัน2ชุด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ แนวทาง2ตัวบน ก็แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน 41 ผ่าน 67 ผ่าน 06 ผ่าน 62 ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน 2 3 จับคู่กับ 1 2 ชน2นะ2สูตรชน2จับคู่ 2 1 2 2 3 1 3 2 2 1 2 2 3 1 3 2รวม4ชุดนะรวม4ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับ ข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยบนวิ่ง3ตัว ท่านก็ แบ่งปัน แนวทางใหม่นี้ครับ0 1 2นะ0 1แล้วก็2แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ แนวทาง10หน่วยบน ก็ขอบคุณจริงๆนะ ขอบคุณแนวทาง แนวทางที่แล้วก็1 2 3 ผ่าน2ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวบน วิ่งตัวเดียวบนนะ ก็ แบ่งปัน0ตัวเดียว แบ่งปัน0ตัวเดียวนะ ก็ อดีตก็ผ่านนะ0ผ่าน3ผ่าน0ผ่าน7ผ่าน6ผ่าน6ก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0นะแบ่งปันตัวเดียว0ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ครับผมก็ เป็นแนวทางหลัก10แบบ6ตัว ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ที่ประพันธ์มาครับนะแนวทางที่ประพันธ์มา ก็สรุปแล้วนะสรุปแล้วผ่านนะ ก็มีหลุดบ้างมีผ่านบ้างนะท่านผู้ชม เราไปชมแนวทางใหม่กันเลยนะเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะท่านผู้ชม ส่วนขั้นบนนี้ก็ยังเป็นอดีตนะท่านผู้ชม ผ่านนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันที่ 6 7 8 9 0 1 นะ 6 7 8 9 0 และก็ 1 แบ่งปัน6ตัว เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะข้อมูล แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ท่านนี้แนวทาง 10 หน่วยบน แนวทาง10 หน่วยบน แบบ3ตัว อดีตก็ยาวๆนะท่านผู้ชมอดีตก็ยาวๆนะ แนวทางที่แล้วก็ หลุดนะท่านผู้ชมหลุดนะ895หลุด895หลุดไปนะ6 6 6 2หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 3แบ่งปัน3ตัววิ่ง10หน่วย2ตัวบน ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่ แบ่งปันนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ให้พิจารณาอีกหนึ่ง แนวทางด้วยนะ ท่านก็แบ่งปันชุด4 2 5 4 3 5 4 4 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9 ท่านก็ แบ่งปัน8ชุดนะ แบ่งปัน8ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากครับต่อไปครับผมใบนี้ ก็เป็นแนวทางรสน110หน่วย2สูตร2สูตรนะฝั่งซ้ายฝั่งขวา ก็ แบ่งปันอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตสรุปแล้วผ่านเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน1456แบ่งปัน14นะ14แล้วก็56นะ แบ่งปัน2คู่เป็นแนวทางนะ แบ่งปัน2ฝั่งไม่โชว์นะท่านผู้ชม ไม่ชนจับคู่14นะ14 14กับ56จับคู่15 17แล้วก็45 47นะ รวม4ชุดกลับตัว คู่2ตัวบนต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับบนตัวเดียวเนาะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมดับผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6แบ่งปันดับ6ตัวเดียว แนวทางที่แล้วดับ4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6 1ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็ แนวทางดับบนตัวเดียวนะ ยาวๆ แนวทางที่แล้วก็ ดับ7นะดับ7ผ่าน แนวทางที่แล้วก็ดับ7ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปันอีกแล้วเราไป ชมกันเลยนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันตัวเดียว5นะแบ่งปัน5ตัวเดียวเนาะ ดับบนนะดับบนรัชนกนะ ดับ5ตัวเดียวนะ ขอบคุณมากครับข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ก็เคปหน้าจอได้ครับท่านเคปหน้าจอได้เนาะดับบนตัวเดียวยาวๆรัชนก ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางชุมแพนะท่าน แบ่งปัน 8 9นะอดีตก็มีหลุดบ้างเนาะ อดีตก็แบ่งปัน2ฝั่งนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันฝั่งเดียวแบ่งปัน8 9 8 9แนวทางที่แล้วก็ครบนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8 9 2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่ แบ่งปันนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางดับหลักร้อยนะ แบ่งปันแนวทางดับหลักร้อย ก็แบ่งปัน ดับ ตัวเดียว7ดับตัวเดียว7นะ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียวเป็นแนวทาง ดับหลักร้อยนะดับร้อยนะ ขอบคุณจริงๆต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับล่าง แบ่งปันแนวทางดับล่าง แบ่งปันดับศูนย์นะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์แนวทางที่แล้วดับ8ผ่านดับ8ผ่านดับ0ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากครับข้อมูล ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับหลักสิบยาวๆนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมเคปหน้าจอได้นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียว ดับ6นะอดีตผ่านยาวนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆ สำหรับแนวทาง ก็ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับทุกท่าน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปครับผมนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยครับผม เราพบกันคลิปหน้าครับนะขอบคุณมากสวัสดีครับ